กลับมาอีกครั้ง กับบทบาทใหม่ ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตฟ้าไป ตลอดกาล อย่างแรกเลยนะคะ ที่ทำให้ฟ้าไม่กล้ากลับมา ที่จะเริ่มทำช่องทั้งๆที่ตัวเองคิดไปแล้วว่าจะทำหลายๆต่อหลายรอบเลย นั่นคือความกลัวค่ะ ความกลัวและรู้สึกไม่โอเคกับ สภาพตัวเองในตอนนี้ มันค่อนข้างที่จะไม่โอเคและไม่ภูมิใจ แต่ในบางครั้งฟ้าก็ปลอบใจตัวเองว่า มันไม่ผิดเลยที่เราจะรู้สึกไม่โอเค ในเวอร์ชั่นณปัจจุบันนี้ แต่ เราต้องรักตัวเองค่ะ นั่นคือสิ่งที่ฟ้าได้เรียนรู้ในระหว่างที่ฟ้าหายไป ในขณะเดียวกัน ฟ้ากลับรู้สึกว่ามันไม่ง่ายเลยในการกลับมาในครั้งนี้ แต่ในเวอร์ชันเนี้ย ฟ้ากลับรู้สึกดีอีกแบบหนึ่ง และรู้สึกขอบคุณร่างกายนี้มากๆ ที่เขา สุดยอดมากเลยในเวอร์ชันนี้ แล้วถ้าเราไม่รู้สึกขอบคุณตัวเองและรักตัวเอง ใครจะมารักเราได้ล่ะคะ มันเริ่มต้นที่ตัวเราก่อนเลย มันจะมีความคิดปิ๊งแวบเข้ามาอีก หลายต่อหลายเรื่องเลย แต่มันจะมีเรื่องนึงที่ฟ้าชื่นชอบมากก็คือ ไม่ว่าตอนนี้เราจะเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบไหนก็ตาม ในอนาคตเราก็ยังต้องเปลี่ยนแปลงอยู่ดี ไม่ว่าจะเป็นวัน เป็นเดือน เป็นปี ยังไงรูปร่างของเรา หรือหลายๆอย่างของเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปอยู่ดี มันคือการยอมรับและโอบรับตัวเอง อย่างเช่น ฟ้ามองอีกมุมว่า แก่ตัวไปยังไงเราก็ต้องเหี่ยว ยังไงเราก็ไม่ได้สวยหรือว่าคงรูปในรูปร่างแบบนี้ไปเหมือนเดิม มันไม่มีอะไรที่ ยั่งยืนหรือตลอดไปสำหรับร่างกายนี้ มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ และมันเป็นศิลปะของธรรมชาติ ในขณะที่ฟ้าหยิบไมค์และหยิบกล้องขึ้นมานะตอนนี้ ฟ้าก็ยังรู้สึกไม่มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองพูดหรือไม่มั่นใจในรูปร่างของตัวเองเลย แต่ ถ้าฟ้ามัวแต่คิดแล้วก็รอเมื่อไหร่ฟ้าจะได้เริ่มล่ะคะ ถ้าเราไม่เริ่มตอนนี้แล้วเราจะไปเริ่มตอนไหนล่ะคะ ฟ้าก็เลยพยายามเปลี่ยนตัวเองค่ะ ด้วยการค่อยๆปลุกความกล้าของตัวเองขึ้นมาค่ะ ทำในทั้งๆที่ตัวเองรู้สึกกลัว รู้สึกไม่มั่นใจนี่แหละค่ะ มันดีที่สุดแล้ว แล้วเราจะขอบคุณตัวเองในอนาคต เมื่อเราย้อนกลับมาดูว่า โห เราสุดยอดมากเลยนะ ณ ตอนนั้นเรายังรู้สึกกลัว แต่ก็ทำออกมาได้ขนาดเนี้ย มันสุดยอดมากๆจริงๆ และอย่างที่ฟ้าได้บอกในตอนแรกเลยว่ากว่าจะได้กลับมา กว่าจะได้เริ่มทำจริงๆสักทีอ่ะ มันเกิดจากหลายๆปัจจัยเลย ทั้งทางอารมณ์และคีย์สำคัญเลย ความกลัวค่ะ แต่มันมีอยู่2ทางเลือกสำหรับฟ้าคือ กล้าและกลัว เลือกเอาว่าเราจะใช้ชีวิตด้วยความกลัว หรือเราจะใช้ชีวิตด้วยความกล้า แม้มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ หรือมันแค่นิดเดียวจริงๆ การที่ฟ้าหยิบกล้องขึ้นมา จับไมค์ขึ้นมาทำได้ขนาดเนี้ย ฟ้าว่าณตอนเนี้ย ณ ปัจจุบันเนี้ย ฟ้าก็สุดยอดแล้วแหละ ในเวอร์ชันนี้นะคะ ในความกลัวของฟ้าค่ะ ฟ้ากลัวที่จะถูกตัดสิน กลัวที่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ หรือกลัวที่จะตอบคำถามใครหลายๆคนที่เขามีคำถามหรือเขาสงสัยในทางเชิงเนกาทีฟสำหรับฟ้า ฟ้าไม่ได้เก่งพอที่จะจัดการความรู้สึกตัวเองได้มากขนาดนั้น แต่พอมานั่งนึกดูแล้ว มันก็ไม่เป็นไร มันคือสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ฟ้าก็เลยตัดสินใจทำเลยแล้วกัน ถ้ามันเกิดขึ้นเราค่อยว่ากันทีหลัง แล้วก็ยังคงพูดเหมือนเดิมเลยว่าในขณะนี้ ณ ที่ทำอยู่ตอนนี้ ก็ยังรู้สึกกลัวๆ กล้าๆ ผสมกันไป แต่ความกล้ามันไม่ได้เกิดขึ้นภายในคืนเดียวหรือวันเดียว มันต้องค่อยๆทำ ค่อยๆใช้เวลาไปกับมัน ก็กว่าจะได้ตั้งสติได้ กว่าจะได้กลับมาเป็นตัวเองได้ มันก็ใช้เวลานานเหมือนกัน แต่ก็ยินดีกับตัวเองนะตอนนี้เหมือนกัน เพราะการกลับมาในครั้งนี้คือการยอมรับตัวเองในทุกเวอร์ชั่นค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะ ก็จะไม่ได้มีอะไรมากเลย แต่แค่จะมาแชร์ในความรู้สึกของตัวเองก่อนที่จะเริ่มกลับมา มันก็ไม่ง่ายสำหรับฟ้าเลยเช่นกัน ซึ่งก็ต้องขอกำลังใจจากหลายๆคนเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกเวอร์ชั่น ที่รู้สึกไม่โอเคกับตัวเอง หรือรู้สึกกลัวอยู่ ไม่ว่าคุณกลัวอะไรก็ตาม ลองออกไปลุยดูค่ะ และสำหรับ EP ต่อไป ฟ้าจะมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความเชื่อและความไว้วางใจในศักยภาพของร่างกายตัวเอง รวมถึงประสบการณ์ออกกำลังกายสำหรับคนท้อง อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่เกิดขึ้นกับฟ้า ที่ฟ้าได้พบเจอกับตัวเองแล้วกันค่ะ เลยอยากจะมาแชร์ ไว้พบกันใน EP หน้านะคะ
ใครอยากรู้อยากฟัง กดติดตามกด Subscribe ไว้นะคะ แล้วฝากเป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยนะคะ การกลับมาครั้งนี้มันยากและยิ่งใหญ่สำหรับฟ้ามากเลย ขอบคุณทุกคนนะคะ
ง่วงว่ะ <laughs> ทำออกมาไม่ดีเลย ไม่เป็นไร ทำไม